ทุกคนเราเคยมีปัญหาผมหลุดร่วงหนักมากจนบางครั้งไม่อยากสระผมเลยค่ะ จนเราได้มาเจอน้องตัวนี้เลยค่ะ น้องมีชื่อว่า Orga นะคะ น้องมีทั้งหมด 3 ตัวนะคะ ตัวแรกจะเป็นแชมพูค่ะ ตัวที่ 2 ก็จะเป็น conditioner บำรุงเส้นผมให้ผมนุ่มชุ่มชื่น คืนความมีชีวิตชีวาให้กับเส้นผมนะคะ และตัวสุดท้ายจะเป็นเซรั่มสเปรย์ออร์แกนิกค่ะทุกคน ซึ่งน้องจะช่วยฟื้นฟูเส้นผมลดอาการหลุดร่วง แถมยังช่วยเสริมสร้างให้เกิดเส้นผมใหม่ด้วยนะคะ มาดูที่ตัวแชมพู Orga กันก่อนดีกว่านะคะ จะเป็นสีใสๆแบบนี้ค่ะทุกคน ออร์แกนิกมากๆค่ะ ตอนที่สระนะคะก็จะรู้สึกได้ถึงความเย็นสดชื่นระหว่างสระ แถมยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆอีกด้วยนะ ส่วนตัวของ conditioner นะคะ ก็จะเป็นสีขาวขุ่นๆแบบนี้ค่ะ เนื้อครีมน้องจะเข้มข้น สัมผัสได้ถึงความนุ่มชุ่มชื่น คืนความเงางามให้กับเส้นผม แถมยังลดอาการหลุดร่วงของเส้นผมอีกด้วยนะคะ หลังจากที่เราสระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาบำรุงด้วยเซรั่มสเปรย์ออร์แกนิกตัวนี้เลยค่ะ เพียงแค่เราฉีดสเปรย์ลงไปบนเส้นผม แล้วก็นวดเบาๆเท่านั้นเองนะคะ น้องก็จะช่วยให้บำรุงเส้นผมของเรามีสุขภาพดี เพราะว่าน้องมีสารสกัดจากธรรมชาติหลายชนิดมากๆเลยนะคะ เช่น โสม อัญชัน ว่านหางจระเข้ ใบไผ่ ใบฝรั่ง ใบบัวบก ดาวเรือง แล้วก็มะกอก ซึ่งล้วนเป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งสิ้นเลยนะคะ เป็นไงล่ะคะ น่าใช้มากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ อย่าลืมไปลองหาซื้อใช้กันนะคะ กับผลิตภัณฑ์ดีๆของ Orga ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ